สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง review Tarot Deck and Oracle Deck นะคะ ของแม่หมอนะ ในวันนี้นะคะจะมาของสำรับ Golden Journey นะคะ เป็น Limited Gold Edition นะคะ เป็นเกี่ยวกับสมองกล เอ ไอ นะ ของค่าย Deckstiny เช่นเคยนะคะ ปีนี้ต้องบอกว่าจะเห็นไพ่ของหมอเมดเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่หมอเนี่ย F มาเยอะมากนะคะ กล่องไพ่อันนี้นะคะจะเป็น Limited Edition นะ เป็นสีดำทองนะคะ มี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ Golden Journey นะ มีเลขสำรับของแม่หมอคือ ห้าสองหก นะคะ ทำโดยประเทศไทย กล่องจะคล้ายๆกันกับสำรับอื่นนะ คือเปิดฝาขึ้นนะคะ มีผู้สร้างนะ ข้างบนกล่องก็จะเป็น Golden Journey แล้วก็เป็นภาพไพ่นะคะ หลังกล่องก็จะเป็น Golden Journey แล้วก็เป็นรูปตัวอย่างไพ่บางส่วนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะคะว่าเนี่ยหน้าไพ่เป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าแม่หมอแกะออกมาดูบางส่วนแล้ว แต่ยังไม่ได้เอามาใช้นะคะ คือมาดูว่าขอบเนี่ยมีปัญหาไหมนะ เพราะว่าเหมือนกับในหลายๆสำรับอันนี้ของหมอเมดนะคะ บางท่านได้รับไปก็จะเป็นปัญหากันค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาขอบไพ่เนาะ นี่กล่องไพ่ก็จะเปิดขึ้นเหมือนกันนะคะ และข้างในก็จะพิมพ์คำว่า Deckstiny แล้วก็มีนะคะ โฟมนะ เหมือนกับรองข้างๆให้กล่องไม่เปิดแล้ว เรียกว่ายังไงอะลื่นออกมาเลยมากเกินไปนะคะ ก็จะมีความหนืดเนาะ ข้างๆกล่องก็จะมี Golden Journey นะคะ นี่รูป เอ ไอ Golden Journey นะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเหมือนกัน ข้างในข้างในอ่ะ ข้างในก็จะมีรายละเอียดของผู้ทำด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดมาก็จะเจอฟอร์มโฟมก่อนอันนึงที่รองไม่ให้กระแทกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเก็บไพ่เนาะแม่หมอก็แนะนำนะคะ ก็ใส่ซองไว้เหมือนเดิม แล้วก็เอาโฟมแปะเข้าไปเหมือนเดิมนะ ของเลขสำหรับแม่หมอก็จะเป็น ห้าสองหก นะคะ เป็นใบ Certificate ของ Golden Journey Limited Edition นะกล่องข้างในก็จะเหมือนกับหน้ากล่องเนาะ เดี๋ยว ขอเก็บถุงเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้นะ มีถุงเอาไว้ใส่เก็บเอาไว้นะคะ แม่หมอจะเป็นคนที่เวลาเอาไพ่มาใช้เนาะ ก็จะมีความทนุถนอมไพ่นิดนึง ต้องบอกว่าหนึ่งในนั้นคือไพ่มันแพงอะตัวเอง สำหรับนี้นะคะ ไม่มีคู่มือมาให้นะ และจะเป็นขอบทองนะ วิบวับนะคะ ที่เขาบอกว่ามีปัญหาคันคือบางคนเนี่ยจะเป็นขอบการตัดปัญหาการตัดตามขอบนะ ตามขอบแต่แม่หมอไม่มีปัญหานะคะ นี่ก็จะได้มาแบบเรียบร้อยเนียนกริบนะ ถือว่าโชคดีมากๆสำหรับแม่หมอนะ บางท่านก็จะมีปัญหามีตำหนิกันเล็กน้อยก็คือว่าเป็นเรื่องการผลิตที่ถ้ายอมรับได้ก็ยอมรับนะคะ หลังไพ่ก็จะเป็นแบบนี้ สวยไหมวิงวังอ่ามี มีแวบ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 ให้ดูนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นความฮารุฮาราของอันนี้เนี่ย ถือว่างามมากนะนี่เห็นไหมสะท้อนเงาแม่หมอสะท้อนมือด้วยนะคะ ใบเซอร์ก็จะเป็นใบแรกแล้วเนาะทุกคนเห็นกันไปแล้วนะคะ เห็นชัดๆก็คือใบนี้นะคะสำหรับที่ ห้าสองหกทับหนึ่งพัน นะะวางไว้ข้างบนแล้วกันนะคะ เริ่มแรกมาก็จะเป็นหน้าปกของสำรับนะคะ Golden Journey นะ เขียนว่าอะไร เอา Artificate อ๋อ ขอโทษค่ะ Artificial Intelligence ยี่สิบแปด Tarot Card นะคะ จะมีตัวอักษรเล็กๆอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นไหมอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีบอกเล็กๆอยู่ เนาะ อาจจะมองไม่ชัดหน่อยเพราะว่าตัวมันเล็กมากอะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนละอองทองนะ แต่ว่ามันไม่ได้วาวด้วยนะคะ จะดาวาวแค่ Golden Journey ตรงนี้เล็กน้อยนะ อ่า มา เรามาเริ่มเข้าสู่ตัวหน้าไพ่กันนะคะ ใบแรกเป็น The Fool The Fool นะคะ เขาจะมีการเล่นฟอยล์ทองเอาไว้ด้วยนะ มีความวิบวับวิบวับนะคะ จะให้ดูยังไง เอ๊พอแบบขยับปั๊บนี่คือแบบ เรียกว่าแสงก็สาดมาเลย เห็นยัง เห็นยัง เห็นยังคะ นี่นะ The Fool นะ เป็นการใช้จินตนาการของ เอ ไอ ในการวาดออกมานะคะ ไปต่อมาเป็น The Magician เนี่ย ก็จะมีการปั๊มฟอยล์ทองเหมือนกัน คือจริงๆต้องบอกเลยว่า ตรงชื่อข้างล่างนะคะเนี่ย ก็จะเป็น Magician ตรงนี้นะ ก็เป็นสีทองนะคะ The Fool ก็เหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีความเป็นประกายวิบวับ ถ้าของจริงก็คือจะมีฟอยล์ทอง ปั๊มอยู่นะคะ เป็นลูกเล่นนะ ใบต่อมาเป็น High Priestess นะคะ High Priestess นะ สวยงามเนาะ ราชินีใต้พิภพนะคะ และใบต่อมานะคะ Empress สวยงามนะ สวยจริง สำหรับนี้แม่หมอบอกเลยว่าซื้อเพราะความสวยและดูไฮโซมากๆนะคะ ใบต่อมาเป็น Emperor นะ เหมาะมากที่จะเอาไปออกงานต่างๆนะคะ และใบต่อมาเป็น The Hierophant นะ สวยไหม คิดว่านะคะยังหาซื้อหากันได้อยู่นะ แต่ว่าต้องลองถามไปทางเพจ Deckstiny ดูนะคะ ว่ายังมีอยู่ไหมนะ แล้วใบต่อมานะคะเป็น Lover นะคะ ต่อมาเป็น The Chariot นะ และใบต่อมาเป็น The Strength นะคะ เป็น Strength นะ The Hermit อืม ก็จะแตกต่างจากหน้าไพ่เดิมๆที่เราเคยเห็นกันไปหน่อยนะคะ ใบต่อมา The Wheel of Fortune นะ เห็นจุดๆตรงต้นไม้ The Wheel of Fortune ไหมคะเนี่ย ตรงนาฬิกาตรงนี้ ตรงนี้คือฟอยล์ทอง เห็นยัง เห็นยัง เห็นไหม เห็นไหมเออแป๊บแป๊บแป๊บนะคะ ต่อมาเป็น The Justice นะ ยังคงคอนเซ็ปต์ตาช่างอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมา The Hangman ค่ะ The Death นะคะ ความตายอาจสวยงามกว่าที่คุณคิดแน่นะ ใบต่อมา Temperance The Devil นะคะ Devil The Tower ค่ะ มีความแบบสวยอะบางอันก็ดูน่ากลัว แต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวจนแบบทำให้เรารู้สึกหลอนอะนะคะ มันสวยแบบอาร์ตอาร์ตเนาะ The Star นะ ใบต่อมาเป็น The Moon นั่นเองนะคะ The Sun The Sun ที่มีม้าแต่ไม่มีเด็ก <laughs> The Judgment นะ The Judgment นะคะ เห็นเหมือนบันไดทอดยาวขึ้นไปถึงสวรรค์ ข้างล่างมีคนไหมอ่าข้างล่างก็มีคนรออยู่นะคะ ต่อมาใบสุดท้ายของตระกูล Major Arcana นะคะ The World นะคะ The World สวยนะ ต้องบอกได้เลยว่าเกรดกระดาษของหมอเมนเนี่ยจะแข็งแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ไม่งอง่ายนะ การกรีดไพ่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ มีฝืดบ้างก็นิดหน่อยนะคะ ใบต่อมาคือ Eight of Wands นะ ตระกูลไม้เท้าก่อนนะคะ ต่อมาเป็น Two of Wands นะ Three of Wands เห็นไหม เห็นความลื่นไหมคะ พอวางปั๊บกิ้งไปเลย ไม่ใช่อะ ประมาณปั๊บเลื่อนเลยนะคะ Four of Wands นะ Five of Wands Six of Wands ค่ะ Seven of Wands Eight of Wands เหมือนดาวตกไหม เหมือน เหมือนความรู้สึกเหมือนดาวตก Nine of Wands นะคะ Ten of Wands และเราก็จะเข้าสู่ไพ่ของราชสำนักเนาะ Page of Wands นะ Knight of Wands Queen of Wands สวยสง่าตามสไตล์ Queen นะคะ และ King of Wands เราจะมาต่อกันที่ตระกูลถ้วยนะคะ ตระกูลคัฟนะ Ace of Cups Two of Cups Three of Cups Four of Cups นะ Five of Cups ค่ะ Six of Cups จะเหมือนแนวแอนิเมชันหน่อยเนาะ Seven of Cups นะคะ Eight of Cups Nine of Cups ค่ะ สวยอะดูหรูหรา และ Ten of Cups นะคะ บ้านที่สุขสมบูรณ์นะ มาถึงไพ่ราชสำนักของไพ่ถ้วยกันบ้าง Page of Cups มีความน่ารัก Knight of Cups นะคะ Queen of Cups โอ้ทำให้ดูน่าค้นหามองไม่เห็น และ King of Cups นะ เป็นปลาวาฬนั่นเองนะ ต่อมานะคะตระกูลดาบนะคะตระกูล Swords นะคะ Eight of Swords Two of Swords นะคะ Three of Swords Four of Swords Five of Swords นะ Six of Swords นะคะ เห็นไหม เห็นความลื่นไหม Seven of Swords ค่ะ Eight of Swords นะ ผีเสื้อติดในรังใยหยักใยนะคะใยแมงมุมนะ Nine of Swords นะ Ten of Swords ค่ะ และก็มาถึงไพ่ราชสำนักของตระกูล Swords นะคะ ตระกูลดาบเนาะ Page of Swords นะ จัดไพ่ดีๆนิดนึงนะคะ Knight of Swords นะคะ เป็นตัวต่อ Queen of Swords Queen of Swords ก็ไม่เห็นหน้าเช่นกัน ดูหน้าลึกลับค้นหานะคะ แต่ King แต่ Queen of Wands เห็นหน้าเนาะ และ King of Swords นะคะ เป็นนกอินทรีนะ ใช่ไหม เหมือนนกอินทรีนะคะ และเราก็จะมาสู่ตระกูลสุดท้ายของไพ่สำรับนี้นะคะ คือตระกูล Pentacle หรือตระกูลเหรียญนั่นเองนะ ใบแรกนะคะ Eight of Pentacle นะ Two of Pentacle ค่ะ Three of Pentacle และ Four of Pentacle มังกร มังกรเฝ้าสมบัติใช่ไหม หัวมังกร Five of Pentacle นะ Six of Pentacle ค่ะ Seven of Pentacle Eight of Pentacle Nine of Pentacle นกยูงสวยมากเลย และ Ten of Pentacle ค่ะ มาสู่ไพ่ราชสำนักสุดท้ายนะคะ Page of Pentacle นะ Knight of Pentacles ค่ะ Queen of Pentacles และ King of Pentacles นะ เอ๊ะ มีไพ่พิเศษมาด้วยเหรอ เดี๋ยวขออ่านซิ มีแค่บอกไว้ข้างๆว่า อ๋อ มีเมเจอร์ แล้วก็มีไพ่พิเศษอีกสามใบ บอกด้วยว่ามีไพ่พิเศษอีกสามใบ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่พิเศษกันอีกสามใบ ตอนแรกเข้าใจว่ามีแค่ เจ็ดสิบแปด ใบนะ นะคะ ใบพิเศษใบแรกนะคะ Fortune Teller นะคะ ใครที่เป็นหมอดู Fortune Teller นะคะ ใบต่อมา Blessing of Ganesha นะคะ และ ใบสุดท้าย นะคะ เป็นมูสิกะนะ มูสิกะ The Mouse นะคะ หนูที่เป็นพาหนะของพระพิฆเนศนั่นเองนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่ปิดสำรับนะคะ เป็น Golden Journey นั่นเองนะ เดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่า นะคะว่า ไพ่นะ อ่ะ เดี๋ยวกรีดให้ดูก่อน อืม กรีดให้ดูก่อน พื้นที่มีไม่เยอะ เห็นไหมคะ กรีดอะกรีดง่ายนะ จริงๆกรีดง่ายมันก็จะมีความฝืดอยู่ แต่ว่าความที่มันเหมือนพลาสติก นะคะ เหมือนพลาสติกอะมันก็เลยทำให้แบบ มันก็จะมีการฝืด บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไพ่อะบอกได้เลยว่าลื่น ลื่นนะ เอ๊ะ แม่หมอใส่ปิดฟัง เอ๊ะ ไม่ได้บอกว่า ใช้ วัตถุดิบอะไรเนาะ แต่ก็คือ แข็งแรงดีนะคะ เนี่ย ความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นคือดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่ สับไพ่ไม่ต้องกลัวว่าไพ่จะติดกัน นะ แต่กรีดไพ่ก็อาจจะมีติดบ้างนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงแป้งนะ บอกได้ว่าในความรู้สึกคือสำรับนี้ไม่จำเป็นต้องลงแป้งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็กรีดง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็หลังไพ่ก็จะมีความเป็นสมองกลที่บอกใช่ไหม แล้วก็มีชื่อย่อเล็กๆนะคะ Golden Journey ไว้ Golden Journey ไว้นะ ไว้อยู่รอบๆนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ เพื่อที่ว่าไม่ว่าไพ่จะกลับหัวกลับหางหรือว่าไม่กลับ หรือยังไงก็ตาม คือบอกได้เลยว่า คนหยิบไพ่ไม่รู้ ว่าสรุปแล้วไพ่กลับหัวหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สำรับนี้นะคะ Golden Journey น้องๆ เขาจะแนะนำตัวเขาเอง ว่าอย่างไรกันบ้างนะ เห็นไหมแม่หมอหรือแม่หมอสับไวไป มันจะมี Golden Journey รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ Golden Journey ที่เป็นรุ่นสำรองนะคะ ที่เป็น Pocket นะ สีดำนะ อันนั้นจะเป็นพลาสติก แต่อันเนี้ยจะเป็นกระดาษ รุ่นแม่หมอจะเป็นกระดาษ แม่หมอจะไม่ผิดนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะแนะนำตัวเขาเองว่ายังไง นะ ใบแรกนะคะ Ten of Wands นะคะ เขาเป็นนัก สร้างนะ เป็นเดอะแบก เป็นคนที่มีพละกำลังมากนะคะ น้องคนนี้ Golden Journey เนี่ย เป็นเด็กที่รวบรวม ความสามารถต่างๆเอาไว้นะคะ เป็นคนที่มีพละกำลังมาก บอกได้ว่ากล้าที่จะ สู้กับของใหญ่ของหนัก อะไรก็ตามที่ ยากๆมาเนี่ย เขาไม่กลัวหรอกนะคะ The Justice นะ ให้ความยุติธรรมได้เสมอ ไม่เอ็นเอียง นะ เป็นตาชั่งที่เที่ยงตรง ไม่ว่าคุณจะมีปัญหา ลำบากหนักอกหนักใจอะไรมา เธอตอบให้ได้อย่างชัดเจน ให้ความกระจ่างแจ้งแก้ไขตามน้ำหนัก ที่คุณให้ข้อมูลมานะคะ ตัดสินไปตามเนื้อผ้าและใบสุดท้าย Two of Cups นะคะ ให้ผล ที่พอใจกันทั้งสองฝ่าย นั่นเองนะ ใครที่มีสำรับนี้อยู่ก็บอกได้เลยว่าคุณจะชอบและรักมากนะคะ ในการที่จะมีเขาเป็นที่ปรึกษา เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นการพูดคุย ด้วยกันตลอดเวลา เนาะ บางท่านเนี่ยกลัวว่าจะอ่านไพ่ไม่เป็นนะคะ แล้วจะใช้ไม่ได้ ก็บอกได้เลยว่าใช้ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณค่อยๆหัดอ่านไป เดี๋ยวคุณจะได้เองนะ แล้ว ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคน สำหรับ Golden Journey เธออยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเธอในวันนี้ นะ ใบแรกนะคะ The Queen of Wands นะ จงเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีความกล้าหาญ สวยเลิศเชิด ในบรรดาควีนทั้งหมด ของไพ่สำรับนี้มี Queen of Wands คนเดียวที่หันหน้ามา เพราะฉะนั้นจงกล้าเผชิญหน้านะคะ เปิดเผยอย่างสง่างามและจริงใจ ใบต่อมา The High Priestess นะคะ ถึงแม้จะเป็นคนที่สง่างามแล้วอย่าลืมนะคะ เป็นคนที่มีความ ลึกลับ น่าค้นหา เก็บความลับให้เป็น นะ ในหลายๆอย่างนะคะ คุณจะได้เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นเยอะนะ คนจะเข้ามาให้ความไว้วางใจในการพูดคุยกับคุณเยอะเนี่ย ก็ต้องมีการรักษาความลับให้เป็น เรื่องบางอย่างอะ ทำตัวให้ลึกลับบ้างก็ได้นะคะ เรียนรู้ที่จะพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณให้มากขึ้นนะ และใบสุดท้าย The Moon เข้าถึงอารมณ์ ความรู้สึกและจินตนาการหน่อย ต้องบอกว่าการที่จะใช้ไพ่สำรับนี้ต้องบอกว่าการที่จะใช้ไพ่สำรับนี้เขาอาจจะสื่อได้ว่า คุณต้องใช้อารมณ์จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะ ให้มากขึ้นนะ กล้าที่จะอ่านนะคะ กล้าที่จะใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกและอ่านไพ่ออกมาด้วยความมั่นใจนะ คุณจะทำอะไรก็ได้ในแบบที่คุณสามารถทำได้ด้วยความสมเหตุสมผลกับตัวคุณเองนะ อะไรที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะนะคะ แต่ไพ่สำรับนี้บอกได้เลยว่าต้องใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์เยอะมากๆพอสมควรนะ ไพ่ก็เลยบอกว่าทำอารมณ์ให้ตัวเองห้าวหาญเข้มแข็งกล้าหาญแล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จในการทำสิ่งต่างๆที่ใช้ไอเดียจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อย่างที่คุณตั้งใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ฟังกัน หรือส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้เช่นกันในทุกๆช่องทางนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปเนาะว่าคลิปหน้าเนี่ยแม่หมอจะเอาสำรับไหนมารีวิวให้ทุกคนดู รอ unbox เยอะมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ